สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test buff damage ของ Robin กันนะว่า buff damage ของ Robin นั้นจะแรงเท่าไหร่นะ อันนี้ผมขอบอกกันนะว่า ผมไม่ได้เล่นทีมต่อเนื่องนะครับ ทีมโจมตีต่อเนื่องอะ่ะ หลายคนที่อ่าน skill และดูดู skill ของตัว Robin มาเนี่ย อาจจะมองว่า Robin น่ะเหมาะกับตัวทีมโจมตีต่อเนื่องนะ แต่เอาจริงผมว่า Robin น่ะโดยรวมมันเป็น skill สายกลางนะ ก็คือไปได้ทุกทีมเลยครับ อาจจะไม่สุดเท่าพวกไอโบเนียฮานาบิอะไรเงี้ย พวกที่เร่ง turn มี crit damage อะไรเนี้ยอันนั้นพวก damage เป้าเดียวหรือ damage พวกทำลายล้างอ่ะ จะแรงกว่า ก็คือ ดี พี เอส โดยรวมครับ พวกฮานาบิกับโบเนียผมว่าจบพวก เอ็ม โอ ซี ไวกว่าแน่นอน เพราะว่ามีเร่ง turn นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามา test damage อย่างที่บอกกันนะ ผมจะ test ทั้งหมดสองทีมนะครับ ทีมแรกคือทีม DoT นะ เป็นทีมหลักของผม และทีมที่สองคือทีม damage ทั่วไป ที่ผมมีก็คือ acheron นะ ผมว่า acheron นะทุกคนมีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะ หลายคนที่จะมีกัน อ่ะเรามาดู Spec Robin ของผมก่อนนะครับว่า status เป็นไงนะ Robin ของผมนั้นโจมตีทั้งตัวนะครับ ไม่มีฟื้นพลังงานเลย โจมตี ห้าพัน นะ แต่เอาจริงมัน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ เหลือไว้อีกหนึ่งทำไมก็ไม่รู้นะ ไม่เป็น ห้าพัน ก็เป็น ห้าพัน ได้แหละครับ ง่ายๆดี เออเทพผมอัพเต็มหมดแล้วนะ แล้วก็ไอโดรอนศูนย์นะครับ อี ศูนย์นะครับ อี ศูนย์ แอล ซี หนึ่งนะ นี่ครับ โทษทีครับ เดี๋ยวให้ดูอีกนะ ก็คือทั้งตัวจริงๆ เอ ที เค ทั้งตัวครับ นี่ครับ เสื้อก็เป็น เอ ที เค นะ โจมตีนะ เท้าก็โจมตี ลูกแก้วก็โจมตี สร้อยก็โจมตีเหมือนกัน คือโจมตีทั้งตัวนั่นแหละครับ ป่ะ เดี๋ยวเรามา test ที่ทีมแรกก่อนนะ ทีม DoT นะครับ damage ที่ test คือ kafka นะครับ ผมไม่เอา black swan black swan มันไอเนี่ย damage มันไม่คงที่อ่ะ บางทีเดี๋ยว stack Arcana มันไม่คงที่ครับ มันดูยากนะ เรามาลองกับด้วงกันนะ ไปครับ รอบแรกเราจะ test ไม่มี buff ของ Robin เลยนะครับ เอาจากตัว kafka พีเพียวเลย แล้วก็ debuff จาก black swan นะ
リンクス、冷静に。
ตีไปก่อน
落ち着いて。
แต่ที่บอกนะว่ายังไม่ใช้ buff Robin นะ
全員死刑。
เดี๋ยวเรา turn black swan กันครับ black swan ผม speed ตามหน่อยนะ เลยช้าหน่อย โอเค
最悪の
อ่าลดลดป้องกันนะครับ
最終目標出現。立ちなさい。
ไปดู damage DoT นะครับ จาก kafka ตัวเดียวนะ kafka กับตัว แอล ซี นะ เดี๋ยวผมช้าหน่อย
争いなんて決めればいいのに。
จะได้เห็นชัดๆนะ
はっ。
ดูนะครับ
落ち着いて。
หมื่นเจ็ดกับสามพัน โอเคครับเรามาสรุป damage kafka รอบแรกนะ ที่ไม่มี buff robin นะครับ ก็คือ DoT สายฟ้าจากตัว kafka หมื่นเจ็ดประมาณหมื่นเจ็ดกว่านะ แล้วก็ DoT สายฟ้าจาก แอล ซี ประมาณ สามพัน กว่านะครับ ก็เป็นทั้งหมด สองหมื่น กว่านิดๆนะ อ่ะต่อไปครับคราวนี้เรามา test ที่มี buff robin กัน มี buff ทั้ง skill แล้วก็จาก ulti นะครับมาดูกันว่าจะเพิ่มความแรง DoT เท่าไหร่นะ
冷静に。
โอเค
や立ちなさい。
ให้ kafka ยิงปืนนะ อันนี้ผมจะกดจะกด skill แล้วก็ดึงเลยนะ skill ครับ
ユニゾンが響く。
ulti เลย
今宵、星々の反
คือจัด full full buff ไปเลยครับ
全員死刑。
แล้วก็ให้ black swan debuff นะลดป้องกัน
協調よ。
เดี๋ยวดูนะครับ หลังจากน้องหลินตีแล้วครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะว่าเท่าไหร่นะ ก่อนไอ้ที่ไม่ได้ buff อะรวมแล้วคือสองหมื่นนะ DoT สายฟ้าหมื่นเจ็ดต่อจาก แอล ซี สามพันกว่านะ
ごめん、ちょっと失礼。落ち着いて。
สามหมื่นหนึ่งกับหกพันประมาณสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นแปดนะ ก็คือ damage เพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าเลยนะครับ นี่ขนาดผมไม่มีหูหัวนะหูหัวผมไม่ได้เปิดแต่ผมเสียดายมากเลย ก็คือสรุปนะครับ จาก buff ตัวเดียวเท่านั้นครับ จาก robin นะครับ ถ้าไม่มี buff robin เลย ตอน damage รวมคือสองหมื่นนิดๆแต่ถ้ามี robin กดทั้ง skill และ ulti damage ประมาณสามหมื่นแปดนะครับ ก็คือเกือบสองเท่าเลยนะครับ ประมาณหมื่นกว่าๆหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ อ่ะคราวนี้ครับเรามาต่อทีมที่สองกันเลยครับ ทีม damage นะ ก็คือ acheron อันนี้ต้องขอบอกนิดนึงนะครับว่า acheron ผม อี ศูนย์นะครับ เลยต้องใช้ลบล้างสองตัวนะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนของนิดหน่อยนะครับ ใส่ของคีย์นะครับ เพื่อให้ damage คงที่นะ แต่ผมทำเต็มที่มากสุดก็คือเก้าสิบสี่นะ เออบวกเลยอีกสี่นะ ถ้ามี debuff ก็คือเก้าสิบแปดมันได้แค่นี้จริงๆผมผมไม่มีของแล้ว ก็คิดว่าน่าจะติดคีย์นะ นี่ครับ อี ศูนย์นะ นี่ครับ อี ศูนย์ คือผมพยายามทำอย่างนี้ยังไงว่าไงเดียผมพยายามใช้ตัวขั้นต่ำสุดอะให้แค่คนทั่วไปสามารถอ้างอิงได้ครับไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เหมือนเดิมนะครับ รอบแรกไม่มี buff จาก robin เลย
誰でも大歓迎。
อันนี้ตีเก็บ debuff ไปก่อนนะครับ ตีไปเรื่อยๆโอ้ย
支援か。面倒なことに。
อุ้ยผมจะตายก่อนไปเนี่ย อันนี้ก็จะ active เลยนะ ไอ skill ไอเนี่ย แอล ซี จากฟองอ่ะเพิ่ม damage นะ
お金があるなら見てって。寄ってらっしゃい。一発ド派手に行くよ。
โอเค debuff เก้าแล้ว
敵データ収集完了。捕獲マーク起動。
愉快な反撃の時間です。この歌声で勝利。
อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ ulti acheron นะครับ อันนี้คือไม่มี buff จาก robin เลยนะ มาดู damage กัน ทั้งหมดแสนเก้าสองพันนะครับ ก็คือ ulti acheron ที่ไม่มี buff ของ robin เลยหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันนิดๆนะ ต่อไปเรามาดูมี buff ของ robin กันนะครับ ทั้ง skill ทั้ง ulti นะลุยครับ
誰でも大丈
เหมือนเดิมนะตีตีไปก่อน
夫。争いなんて消えればいい。はっ。敵ターゲットを確認。まだ立ち上がりますか？
โอเค
寄ってらっしゃい。
เตรียมครับ
一発ド派手に行くよ。
ulti เพล่านะ
敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
skill ครับ
ユニゾンが響く。今宵、星々の反響。
ulti เลย เดี๋ยวมาดูค่าโจมตีกันว่า acheron เพิ่มเท่าไหร่
支援開始いたします。
เออเมื่อกี้ kafka ผมลืมให้ดูเลยนะ เดี๋ยวก่อน ulti ก่อนลืมลืมลืม ulti ครับ เออสามพันแปดบวกพันสามก็ประมาณห้าพันกว่านะ ไม่มี buff robin เลยแสนเก้านะครับ damage ทั้งหมดเป้าเดียวนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามี buff robin เท่าไหร่ สามแสนห้าหมื่นนะครับ ก็คือเพิ่มมาคือเกือบสองเท่าเหมือนกันประมาณเออแสนแสนห้านะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า E ศูนย์แล้วก็ buff จากตัวเดียวนะคือภาษาตัวเดียวนะครับ โอเคผมมาสรุปนิดหนึ่งนะ ผมว่า robin อย่างที่บอกไปอ่ะเอาจริงนะ robin เล่นกับทีมอื่นที่ไม่ใช่ทีมต่อหนึ่งได้ไหมผมว่ามันก็ได้แหละครับ แต่ถ้าเทียบกับพวกฮานาบิโบเนียที่มีเร่ง turn อะไรเงี้ยเราพูดกันตามความเป็นจริงนะ ยังไงอ่ะเรื่องเคลียร์มอนเคลียร์ไอ้ดัน เอ็ม โอ ซี อ่ะมันจำกัดรอบใช่ไหมครับไอ้พวกตัวโบเนียกับฮานาบิอ่ะมันอาจจะดีกว่าอยู่แล้วเพราะมีเร่ง turn ไง แต่ตีรีบตีตายไวๆอย่างเงี้ย robin เนี่ยมีเร่ง turn เหมือนกันแต่ประเด็นคือมันเร่ง turn ulti ครับ แล้วก็ ulti พลังงานมันเยอะไง ร้อยร้อยหกสิบนะครับมันเก็บพลังงานช้าหน่อยนึงนะ ยิ่งถ้าไม่มี แอล ซี และไม่มีสร้อยพลังงานด้วยเนี่ยโหนี่ยิ่งช้าใหญ่เลย ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้หมดแหละ robin เนี่ยเป็นภาษาแรกที่ผมเปิดนะ คือผมตั้งใจเอามาเล่นกับทีมดอนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ที่เปิดมาเนี่ย พออาร์ skill แล้วนี่คือเอามาเล่นทีมได้ไปต่อเนื่องแน่นอนนะ โอเคครับการทดสอบครั้งนี้ผมว่าจะเป็นการตัดสินใจนะว่าจะเปิด robin ดีไหมนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาลองนี่ลง เอ็ม โอ ซี กันว่าจะ work ไหมนะ สำหรับสำหรับทีมที่ไม่ใช่ทีมต่อเนื่องนะ เช่นทีมดอนไงผม main ทีมดอนไง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ